โอเคครับวันนี้ก็อยู่ใน map อาร์ตี้ทีมนะครับซึ่งวันนี้ผมจะมาเล่นกับน้องนะครับแบบตัวตึงนะครับถ้าไม่พูดเยอะก็ไปกันเลยกดไลค์กดแชร์ด้วย <coughs> ไป โมโหละ อันนี้ take 3ละ
เออไม่ไหวจริง
เดี๋ยวรอบนี้เราจะลองไปรถคันเล็กดีกว่า
ๆไม่ไหวนะ
ไปผมเล่นคนเดียวผมเล่นคนเดียวผมไปคันใหญ่บ่อยแล้วไง
เออแป๊บนึง
ปั๊บ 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 speedrun เลยแล้วกัน วูวาวูโคบีจันไรจันไร หลังจากนั้นให้เรานะครับใส่ล้อทั้งหมด4ล้อ รุ่นนี้น้องผมแม่เรียกใช่ไหมน้อง แม่เรียกจริงด้วย เดี๋ยวเราจะทำการจัดการทุกอย่างรอนะครับเพื่อแบบเป็นพี่ที่มีพระคุณนะ เฮ้ย มีพระคุณจัดเลย หลังจากนั้นก็ใส่อันนี้มาที่รถ ปั๊บ รถคันนี้แบบไม่ค่อยบั๊กเลยนะไม่บั๊กเลยก็ว่าได้ เอา ปั๊บโอเคได้แล้ว หลังจากนั้นให้เราใส่ประตูม่วงๆนะเว้ยประตูสวยจัดเลย
ขอเวลาสักพักนะครับ
แม่เรียกเหรอครับ แม่เรียกโหดจัด
ทำงานบ้านครับ
โหน้องผมทำงานบ้านมานั่งรถรอเลยน้อง ขึ้นมานั่งรถรอได้ปะ เฮ้ยน้องขึ้นมานั่งรถรอได้ไหมเนี่ย ขี้เกียจรอ ไม่นั่งที่คนนั่งดิไม่ใช่คนขับ ไปฝั่งหนึ่งโบร ทำดีทำดี <coughs> โหต้องทำเองหมดทุกอย่างอะโคตรสวยอะ แล้วจากนั้นนะครับให้เรานะครับเอา cooler มาใส่นะครับเอ้ย cooling ดิ cooler หรือ cooling วะสรุป ใส่ตรงไหนวะ cooling ปั๊บโอเคใส่แล้ว หลังจากนั้นนะครับให้เราฝากระโปรงนะครับมาปิดไปนะครับ ปั๊บปิดไว้โอเคหลังจากนั้นนะครับให้เราฝากระโปรงอีกอันหนึ่งนะครับมาปิดเหมือนกันนะฮะปั๊บหลังจากนั้นนะครับให้เราเอาแผ่นปิดนะครับมาปิดตรงหน้ารถนะครับโหต้องทำเองหมดทุกอย่างอ่ะโคตรเหนื่อยอ่ะรุ่นนี้แม่เรียกไปทำงานบ้านนะครับไม่เป็นไร หลังจากนั้นนะครับให้เราเติมน้ำมันแบบชิวๆนะ โอเคเราก็เติมน้ำมันไปชิวๆนะครับแล้วก็กินขนมด้วย
A few moments later.
นี่คืออะไร ทะเลทรายมัน ฮะ อ่านไม่ออกนะครับ จบ ช่างมันเถอะ หลังจากนั้นนะครับ ให้เรานะครับ แบ่ง เย้ยตกใจ
โอเคใคร
อย่ามากวน อัดคลิปอยู่
ฉันไม่ได้กวนแกเลย
ขัดไม่ติดด้วย ขัดไม่ติดด้วยอ่ะมัมมัมมัมโอเค ขัดตั้งนานก็จะติด หลังจากนั้นนะครับ ให้เราแปะทุกอย่างแล้วใช่ไหม แล้วเราก็ขึ้นไปเอาแฮมเบอร์เกอร์ที่ชั้น2นะ เอาหัวปีไปด้วย แฮมเบอร์เกอร์นี้สามารถกินได้อยู่นะ ให้เรามาแปะตรงนี้ โอเค หลังจากนั้นก็เตรียมตัวออกเดินทางได้อะ ไปเลย มันต้องเร็วอย่างนี้ดิ ไปกันเลย ตอนนี้น้องผมก็อยู่ในรถแล้วนะ
ไปกันเลย
ตอนนี้มุ่งตรงมาสู่500 เมตรละ ทุกคน ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ
ทำไม
ไม่เจอบ้านเลยครับ ตอนนี้ ก็ เอ้ย ทำไมรถผมมันสายๆวะ ยังกะลืมเปิดปิดถังน้ำมันอะแล้วมันเปิดไฟตรงไหน อ๋อเนี่ยเปิดไฟละ เดี๋ยวรอมืดแล้วก็จะมีไฟใช้ เอ้าเฮ้ย มันทำไมมันเลี้ยวเองวะ รถเริ่มอ่องๆละ
เป็นแนวขับเครื่องบินหรือเปล่า
ตอนนี้เราก็เจอช็อปลุงแดนแล้วนะครับ แล้วเราจะปล้นยังไงอะน้องผมมันอยู่ในรถอะเซเดวอ1เรียกวอ2เซเดขึ้นได้ด้วย โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะไปดูของร้านลุงนะ ว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้มีเครื่อง V8 ปะเนี่ย เดี๋ยวเริ่มแผนการขโมยแก๊สนะ เดี๋ยวผมจะสอนขโมยแก๊สนะครับทุกคน ให้ทุกคนเอาถังน้ำมันของตัวเองนะครับ มาใกล้ๆเส้นแดงนะ แบบห้ามโดนเลยนะ หลังจากนั้นเอาถังแก๊สของลุงแดงมานะครับ ห้ามโดนเหมือนกันนะ เปิดฝาปั๊บ ก็เทใส่ครับ <coughs> Genius เทไปให้หมดเลยครับ ไม่โดนลุงแดงแน่นอนครับ เพราะว่าลุงแดงโง่นะครับ ตอนนี้ก็เติมมาได้6 ลิตรแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปใช้กับถังน้ำมันตัวเองนะ ทีนี้ให้เรามาเติมใส่ถังน้ำมันตัวเองได้แบบตาย ขี่ได้แบบทั่วทะเลทรายเลยมั้งเนี่ย <coughs> ตอนนี้นะครับ water ต้องใช้เยอะไหมเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงดูก่อน water ยังไม่ต้องใช้เยอะ ปล้นมาก่อนก็ได้มีอะไรให้ปล้นก็ปล้นก่อนที่จะไม่มีชีวิตรอดไปปล้น อันนี้เป็น water นะ ตอนนี้ขโมย water ประมาณมันมีประมาณ9 ลิตรป่ะถ้าจำไม่ผิด
Water เหรอ
A few moments later.
ลำบัด
หลังจากนั้นครับให้เราเปิดนั่งปั๊บ พร้อมยังวัยรุ่นไปเลย
รถ
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้
ตาย
ยังไง
ไปไม่ได้
A few moments later.
ออกมานะ
ถ้าออกพี่ก็ตายเหมือนกันน่ะเอ้าเอ้า เอ้า ยังมันยิงรถกูพังเลยอะ
ตาย